ลำดับต่อไปหลังจากที่เราสวดมนต์ แล้วสวดสรรเสริญคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็สวดมนต์สาธยายบทต่างๆแล้ว ลำดับต่อไปเราก็จะได้ร่วมกันเจริญจิตตภาวนาด้วยการเจริญสติการเจริญสมาธิภาวนาเพื่อเป็นการปลุกจิตปลุกใจของเรา ก็เหมือนกับทุกวันเราก็นั่ง โดยเอาขาขวา ทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายนั่งกายตรงหลังไม่งอคอไม่เอียงตัวตรงๆยึดอกผายไหล่พึง เสร็จแล้วปรับร่างกายของเราแล้วเลือกที่นั่งแล้วก็ขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายนั่งกายตรง ดำรงสติมั่น เมื่อปรับร่างกายของเราแล้วทุกส่วนให้เราเลือกที่หน้า ท่านั่งที่จะทำให้เราทรงสมาธิได้นาน หลังจากนั้นเราก็มาใช้คำบริกรรม หายใจเข้า เบาๆสบายๆใจเราก็จะโล่งโปร่ง แล้วก็ท่องว่าพุทกำกับไว้ มันจะไม่คิดไปไหน แล้วก็ปล่อยลมหายใจออกแล้วก็ท่องว่าโธกำกับไว้อย่ามันคิดไปไหน หายใจเข้า เสร็จแล้วก็ท่องว่าพุทหายใจออกแล้วก็ท่องว่าโธทำอยู่อย่างนี้เนี่ยหนึ่งหนสองหนสามหน ร้อยหนพันหนนี่จนกว่าเราจะสงบนิ่งเมื่อจิตใจเราสงบนิ่งความรู้สึกเราก็เหมือนกับไม่มีน้ำหนักเนี่ยเบาสบาย โล่งโปร่งเนี่ยองค์การของสมาธิคล้ายๆคนเคลิ้มๆเหมือนกับจะนอนหลับนี่แหละ การ พักผ่อนที่แท้จริงเนี่ยก็คือการทำสมาธิไม่ใช่เราไปพักผ่อน ไปเที่ยวน้ำตกไปเที่ยวดูหนังฟังเพลงไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์มันไม่ใช่ว่าไปพักผ่อนไปยิ่งวุ่นวายยิ่งกว่าเก่า การพักผ่อนที่ดีที่สุดที่จิตใจเราพักผ่อนทั้งสมองพักผ่อนทั้งร่างกายพักผ่อนพักผ่อนทั้งจิตใจของเรา ที่เขาว่าเหนื่อยก็ให้รู้จักพักหนักก็ให้รู้จักวาง ว่างก็ให้รู้จักสงบนะแล้วก็วางมันซะทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกับเราทำงานไปแบกไว้หนักไว้มันก็หนักจิตหนักใจหนักร่างกายของเราเราก็ปล่อยวางไปทุกเรื่องทุกราว เรื่องอะไรในแต่ละวันเรื่องไหนที่ สมควรที่จะสนใจก็สนใจเรื่องไหนที่ไม่เป็นสาระแก่นสารก็ไม่ต้องไปสนใจเรื่องคนอื่นเขาจะว่าอย่างงู้นเขาจะว่าอย่างนี้ มนุษย์ของเราเนี่ยเขาบอกว่าเป็นนักติ นักติ ไม่มีคนไหนที่จะ อันนินทิโตเนี่ยบุคคลที่จะไม่ถูกนินทาไม่มีในโลก ฝนตกก็ไม่ดีฟ้าร้องก็ไม่ดีแดดออกก็ไม่ดีไม่มีอะไรดีหรอกชอบติ ธรรมดาธรรมชาติของมนุษย์นั่นแหละเราก็อย่าไปถือสา ว่าความเขาเราก็ทำเราของเราให้ดีที่สุดใครจะรู้ตัวเราดีได้เขาว่าอย่างนั้นเขาว่าอย่างนี้ไอ้เขาว่าไอ้พวกนั้นไม่เคยมาดูหรอกมีแต่ คอยแต่วันๆนี่ยุ่งเรื่องของคนอื่นนินทาเรื่องของคนอื่นเราไม่ต้องไปสนใจหรอกบุคคลนั้นเราอย่ามาคิดให้มันเกิดคุณเกิดค่าในจิตของเรามารบกวนจิตใจของเราเราก็นั่งตั้งตาตั้งตาของเรา เข้าหูซ้ายทะลุหูขวาเรื่องที่ไม่เป็นมงคลเราก็อย่าหยิบ ภายในอย่านำออกภายนอกอย่านำเข้าเรามาวัดก็เอาแต่เรื่องที่ดีไม่เอาเรื่องในวัดไปพูดในบ้านเอาเรื่องในบ้านมาพูดในวัด พยายาม เอาแต่เรื่องของตัวเราเองเรื่องคนอื่นไปพูดไปมันก็ไร้ประโยชน์มันแก้ไขอะไรไม่ได้เราต้องแก้ไขในเรื่องของตัวเองเพราะฉะนั้น เรื่องเรื่องที่มันผ่านมาก็ปล่อยมันผ่านไปให้จิตใจเราเหนื่อยก็ให้รู้จักพักหนักก็ให้รู้จักวางว่างก็ให้รู้จักสงบเมื่อเราเหนื่อยกายเหนื่อยใจไม่สบายใจนั่งสมาธิสักหน่อยอ่ะเอาสักหน่อยสี่นาทีห้านาทีโอ้เบาสบาย แล้วทีนี้มีเรื่องอะไรเข้ามาไม่สบายใจก็ปล่อยเรื่องนั้นไปวางเรื่องนั้นไว้เก็บไว้มันก็หนักจิตหนักใจทำสมาธิสักหน่อยอ่ะ ความสุขความสบายใจ มันก็จะเกิดขึ้นแก่เรานะนะเราก็ทำไปเรื่อยๆนี่แหละมันหลุดไปต้นไหนก็ดึงมันมาอยู่กับลมหายใจเข้าพุทหายใจออกโธมันหลุดไปที่ไหนดึงเข้ามาหายใจเข้าพุทหายใจออกโธมันอยู่อย่างนี้แหละทำมันอยู่อย่างนี้เดี๋ยวมันก็จะอยู่ในอำนาจของเราเองแหละมันก็จะเกิดความความ ความเคยชินความชำนาญในการปฏิบัติเอง สำหรับวันนี้ก็ได้คุยในเรื่องของเรื่องมงคลอะไรคือ มงคล แล้วก็มงคลคืออะไร เขาบอกว่า ไปทำไอ้นี่มันเป็นมงคลทำอย่างนั้นนี่เป็นมงคลเราจะได้ทั้งหมดที่พูดไปเนี่ยเรื่องเหตุ ความเป็นมามันก็เป็นยังไงแล้วแล้วก็ อะไรคือมงคลในพระพุทธศาสนาอะไรคือ มงคลนอกศาสนา มีแต่ เราไปถือกันว่าไอ้นั่นก็มงคลไอ้นี่ก็มงคลถ้าเราไม่ได้ศึกษาจริงก็มงคลกับเขาหมดแหละ ต้นไม้ก็เป็นมงคล วัตถุก็เป็นมงคลสัตว์ก็เป็นมงคลอะไรก็เป็นมงคลแต่ความจริงๆในเรื่องของมงคลเนี่ยมันเกี่ยวกับการประพฤติปฏิบัติให้เราไปปฏิบัติ เมื่อวานก็ได้พูดไปแล้วทั้งหมด มงคลก็คือ สิ่งที่นำมาซึ่งความเจริญก้าวหน้าของเราเนี่ยสิ่งไหนที่ทำแล้วเจริญเจริญแล้วมันไม่เสื่อม นั่นแหละก็คือสิ่งที่เป็นมงคลแต่สิ่งที่ไหนที่ทำแล้วมันเสื่อมเสียหายให้กับเราเนี่ยมันเป็นคล้ายๆกับอัปมงคล เป็นสิ่งที่ไม่ดีนั่นเองทั้งหมดก็ว่าในมงคลพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสไว้ทั้งหมดมีอยู่สามสิบแปดประการ สามสิบเก้า สี่สิบนี่ไม่ใช่แล้วไอ้ต่อเติมกันขึ้นมานะ ที่พูดถึงเนี่ยวันนี้เราก็จะมาพูด ในแต่ละมงคลว่าสิ่งไหนที่เป็นมงคลพระพุทธเจ้าท่านบอกว่า คนเราที่จะ หามงคลในชีวิตหนึ่งมงคลแรกนี่พระพุทธเจ้าบอกว่าอย่าไปคบเลย อย่าไปคบค้าสมาคมเลยมงคลที่หนึ่งที่ท่านยกขึ้นมาเนี่ยหนึ่ง อย่าไปคบคนพาลที่เขาบอกว่าคบคนพาลพาลไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพา ไปหาผล คบคนชั่วพาตัวอับจน คนพาล คนพาลเนี่ยท่านไม่ให้ไปคบเลยลักษณะของคนพาล อย่างไงเนี่ยท่านบอกว่าคนพาลเนี่ยเปรียบเสมือนกับ ใบไม้ที่หุ้มป่าเน่าเนี่ย เมื่อมันแปดเปื้อนไปถึงกับใบไม้เนี่ย ย่อม ต้องพลอยแปดเปื้อนเหม็นไปด้วยฉันใดเนี่ยคนพาลก็ย่อม ต้องพลอย คนที่ไปคบเนี่ยต้องเสียชื่อเสียง ติดตัวไปกับคนพาลทำให้ เดือดร้อนตัวได้เหมือนกันเนี่ย ทีนี้คนพาลเนี่ยทำไมพระพุทธเจ้าท่านไม่ให้ไปข้องแวะไม่ไปคบท่านยกขึ้นมาว่าคนที่คบคนพาลแล้วเนี่ย ไม่เป็นมงคลในชีวิตอย่างที่ท่านว่าคนพาลคือคนแบบไหน คนแบบไหนเนี่ย คนพาลก็คือคนที่มีจิตใจขุ่นข้องหมองมัวเป็นปกติเป็นผลให้มีความเห็นผิด ยึดถือค่านิยมสิ่งที่ที่ผิด อ่า แล้วก็มีนิสัยที่เสีย ก็คือไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรอะไรดีอะไรชั่วนี่แยกไม่ออกอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำเช่นบัณฑิตท่านว่า เหล้าเนี่ยเป็นของไม่ดี ทำให้ขาดสตินำมาซึ่งความเสื่อม มาให้กับ ตัวเราเองแต่คนพาลนั้นก็กลับเห็นว่าเหล้าเนี่ยเป็นสิ่งของประเสริฐเป็นของที่เลิศเป็นของที่ดีจะเห็น แตกต่างกับ คนที่เป็นบัณฑิตนะ เป็นเครื่อง ประเสริฐเป็นเครื่องกระชับมิตรเพื่อนกินกันหน่อยชนกันหน่อยเนี่ยหรือว่าบัณฑิตจะเห็นว่าการเล่นไพ่หรือว่าเล่นอบายมุขต่างๆเนี่ยเป็นปากทางแห่งความเสื่อม ทรัพย์ ทรัพย์สินเงินทองไม่เหลือเนี่ยก็บอกว่าคนที่ติดการพนันนี่ก็เหมือนกับ มีผี สามารถที่จะขายบ้านขายรถขายลาหมดสิ้นเนื้อประดาตัวไปก็ได้คนที่เล่นไพ่ บัณฑิตจะเห็นว่าการเล่นไพ่ดื่มเหล้าเนี่ยเป็นอบายมุขเป็นทางแห่งความเสื่อมเป็นทางที่ไม่ดีเป็นทางแห่งความฉิบหายแต่คนพาลจะเห็นกลับกันว่าการเล่นไพ่นี่เป็นสิ่งที่ดีทำให้เพลิดเพลินเป็นการฝึกสมองฝึกวิชาก็แล้วแต่เขาจะว่ากันไปล่ะเป็นต้นนะ คนพาลนี่มีลักษณะเป็นคนเหมือนกับ เรานี่แหละก็คือมีร่างกายประกอบด้วยเลือดเนื้อท่านก็ว่ามนุษย์แต่เขาจะให้ดูนิสัย เช่นเดียวกับเรานะอาจมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับเรา ก็ได้เช่นเป็นญาติพี่น้องเป็นสามีภรรยาหรือว่าเป็นครูบาอาจารย์ก็ได้แล้วแต่นะอาจเป็นผู้มีการศึกษาสูง หรือว่ามีหน้าที่ตำแหน่งการงานที่สูงอาจมีสมัครมีพรรคพวกมาก แต่ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนี่มีความสัมพันธ์กับเราหรือไม่นี่ขึ้นว่าคนพาลแล้วถึงแม้จะมีความรู้ความสามารถนี่ ก็ไม่ใช่ว่า ความรู้ความสามารถในทางที่ถูกนะพวกคนพาลนี่ เพราะเขาแสดงต่อความดีเหมือนกับ คน ไข้แสลง ยาเนี่ยจะกระยะกระแยงคนที่ทำความดีถ้าไปทำเขาทีนี้ ท่านก็บอกว่าลักษณะในการดูของคนพาลนี่เป็นยังไง คนพาลของลักษณะของคนพาลนะ เนื่องจากคนพาลนี่จะมีจิตใจ คนก็คือมีอารมณ์ที่ ไม่ค่อยดีไม่ค่อยงามมีใจไกลจิตใจนี่ขุ่นข้อง หมองมัวอยู่เสมอทำให้ไม่สามารถที่จะควบคุมจิตใจให้ตัวเราเองควบคุมควบคุมตัวเรา ตัวเขาเองนะนะ ให้คิดไปในทางที่ถูกต้องได้คนพาลจึงมีลักษณะวิปริตผิดจากคนทั้งหลายสามประการก็คือหนึ่ง ชอบคิดชั่วโดยปกติ ชอบคิดชั่วโดยปกติได้แก่คิดละโมบอยากได้ของคนอื่นในทางทุจริตคิดพยาบาทปองร้าย เห็นผิดเป็นชอบประการที่หนึ่งก็คือลักษณะของคนพาลนี่หนึ่ง จะเป็นคนคิดชั่วอยู่เป็นปกติ สองเนี่ยชอบพูดชั่วเป็นปกติได้แก่พูด ปดพูดคำหยาบพูดเสียดสีพูดยุยงพูดเพ้อเจ้อให้เขาแตกคอกันพูดสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ไม่ให้เกิดความสมัครสมานสามัคคี แล้วก็สามนี่ก็คือชอบทำชั่วเป็นปกติได้แก่ เกะกะเกเรกินเหล้าเมายาชอบล้างผลาญชีวิตของคนอื่นทำลายสัตว์ลักทรัพย์ฉุดฆ่าอนาจารต่างๆนี่แหละเนี่ยก็คือลักษณะของคนพาลก็มีสามประการก็หนึ่งอ่าชอบคิดชั่วเป็นปกติสองชอบพูดชั่วสามแล้วก็ชอบทำชั่วเป็นปกติทีนี้โทษของคนพาลเนี่ยลักษณะของคนพาลก็มีสามลักษณะนะโทษ ของ ความเป็นคนพาลเนี่ยหนึ่งละมีความเห็นผิดก่อทุกข์ให้ตนเองนะ ทำมีแต่เรื่องเดือดร้อนให้กับตัวเองนะสองเสียชื่อเสียงถูกติฉินนินทาถูกชาวโลก คนไม่อยากจะคบค้าสมาคม สามเนี่ย ไม่มีคนนับถือ ถูกรังเกียจไม่มีคนเคารพนับถือสี่นี่ หมดความเป็นสิริมงคลหมดความสง่างามหมดราศีมีแต่ ราคี แล้วก็ห้านี่ ความชั่วทุกประเภทเนี่ย ทั้งหลายเนี่ย จะหลั่งไหลเข้ามาหาตัวแล้วก็หกทำลายประโยชน์ของตนทั้งทางโลก และก็ทางธรรม แล้วก็เจ็ดนี่ทำลายวงตระกูลของตนเองแล้วก็แปดเมื่อละโลกไปแล้วนี่ย่อมสู่อบายภูมิก็คือตกนรกนั่นเองเป็นที่ไป วิธีสังเกตคนพาลนะเราก็สังเกตคนพาลคนยังไงมีอะไรเป็นคนพาล ลักษณะเป็นยังไงเนี่ยมีอุปนิสัยเป็นยังไงคนพาลเนี่ยมักจะทำในสิ่งที่ชั่วๆดังต่อไปนี้นะ หนึ่งคนพาลชอบ ชักนำในทางที่ผิด ก็คือชัก ก็คือชักชวนเชิญชวนชี้ชวน หรือชี้แนะในสิ่งที่ไม่ดีนำก็คือนำของคนอื่นนำในเรื่องไม่ดีทำในเรื่องไม่ดีก็คือการชักนำแล้วก็ตัวเองเนี่ยจะทำไปในเรื่องไม่ดีเนี่ยก็คือการทำให้ เห็นเป็นตัวอย่างในสิ่งที่ไม่ดี เช่นเสพโยงเสพยา เป็นต้นเนี่ยลักทรัพย์เป็นต้นเนี่ย พวกนี้เนี่ยเป็นลักษณะของคนพาลก็คือชอบชักชวนไปในทางที่ไม่ถูกไม่ควร นั่นเอง แล้วก็สองเนี่ยคนพาลเนี่ยชอบทำในสิ่งที่ไม่ใช่ธุระ ก็คือ เกะกะเกเร หน้าที่การงานของตน ก็ไม่ค่อยทำพยายาม ไม่พยายามทำให้เรียบร้อยเนี่ยแต่ชอบไปก้าวก่ายหน้าที่ของคนอื่น เช่น จับผิดผู้อื่นอยู่เสมอ ชอบจับผิดแต่คนอื่นอย่างที่เขาว่าโทษของเราโทษคนอื่นเห็นเท่า โทษคนอื่นเห็นเท่าภูเขาโทษของเราเห็นเท่าเส้นผมเนี่ยเส้นผมบางภูเขาก็ว่าชอบเป็นคนที่ กลั่นแกล้งรังแกทำความรบกวนสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่นนะนี่ก็คือทำธุระสิ่งที่ไม่ใช่ธุระอ่า นี่ก็ลักษณะที่สองแล้วก็สามเนี่ยคนพาลเนี่ย ชอบทำแต่สิ่งที่ผิดๆก็คือชอบถือเอาแต่สิ่งที่ชั่วว่าเป็นสิ่งที่ดี เช่นชอบเล่นไพ่สูบบุหรี่ ถ้าเป็นเด็กก็หนีเรียนชอบเถียงพ่อเถียงแม่แล้วก็ชอบด่า แล้วก็เห็นคนเนี่ย แล้วก็เป็นคน ที่ ขี้ขลาดนะ แล้วก็สี่เนี่ยคนพาลเนี่ยแม้พูดดีๆก็โกรธเราพูดเรื่องที่ถูกที่ต้องที่ควรเนี่ยเขาก็จะใช้อารมณ์โกรธโกรธขณะที่เขาผิดเนี่ยจะไม่ยอมรับผิด ดีเข้าตัวชั่วเอาเข้าคนอื่น ชอบโกรธเช่น เตือนให้ดู ในสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยเราเตือนว่าสิ่งนั้นดีสิ่งนี้ไม่ดีเขาก็ใช้อารมณ์โกรธเราเช่นเราบอกว่าไปเสพยาไม่ดีนะไปค้ายาไม่ดีนะในสิ่งอย่างเงี้ยเนี่ยเขาก็มักโกรธเราเพราะว่าเราไปทำผิด ไปแนะนำในสิ่งที่เขาชอบนะนะ เวลาเราพูดเนี่ยถึงเป็นจะเป็นเรื่องที่ดีที่งามที่ถูกที่ต้องที่ควรเขาก็มักโกรธเรานี่ก็คือประการที่สี่แล้วก็ห้าเนี่ย คนพาลเนี่ย ไม่ยอมรับ รู้เรื่องระเบียบวินัย เช่นไม่ชอบ กฎระเบียบสังคม ที่ทาง กฎหมายบ้านเมืองบัญญัติขึ้นมา อย่างเช่นท่าน เขาบอกว่าเออลักทรัพย์เนี่ย มันผิด เขาก็ไม่ค่อยรับกฎกติการะเบียบวินัยบ้านเมืองที่เขาบัญญัติขึ้นมา เขาก็จะ ทำไปตามอำเภอใจลักของเขา ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับของคนอื่นเขาจะไม่อยู่ในระเบียบวินัยชอบออกนอกกรอบนอกระเบียบนี่ก็คือลักษณะของคนพาล ทีนี้ท่านก็บอกว่าในการคบเนี่ยเราทำยังไงว่าคบคำว่าคบนี่ก็คือยังไงคำว่าคบนี่ก็หมายถึงพฤติกรรมอย่างใดอย่างหนึ่ง นะเช่น คบ ร่วมอยู่ร่วมกัน การนอนร่วมการก่อการทำ หรือว่าร่วมลงทุน รัก ก็คือรับเป็นเพื่อนรับเป็นญาติรับเป็นสหาย รับไว้ทำงาน รับ ไว้ อยู่คุกคีกัน แล้วก็ มีพฤติกรรมการคบนี่ก็คือ คบร่วมอยู่ร่วมรับไว้แล้วก็ให้เช่นให้ความไว้วางใจให้คำชมเชยให้ยศให้ตำแหน่ง ให้สิ่งของแล้วก็สนับสนุนในพฤติกรรมที่คนพาลทำนี่ก็คือการอยู่ร่วมนะ ทีนี้นี่เมื่อเราไปคบคนพาลเสร็จแล้วเนี่ยคนพาลพาไปหาผิดบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล คบคนชั่วพาตัวอับจนที่เขาบอกนะเป็นสุภาษิตคำเปยเขาพูดกันติดปากอยู่เสมอ ทีนี้โทษของการคบคนพาลเนี่ยเมื่อเราไปยุ่งด้วยเนี่ยเขาก็จะนำแต่เรื่องสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาหาเราแล้วก็ชักจูงเราเนี่ยไปหาคนที่ทำผิดนะ เมื่อ เมื่อคบคนผิดแล้วเนี่ยเราก็จะมีโทษ การที่คนที่ชกคนพาลเนี่ยเป็น เพื่อนสนิทมิตรสหายเนี่ยคบค้าสมาคมกับเขาเนี่ยย่อมมีโทษ ก็คือหนึ่งละ ย่อมถูกชักชวนในทางที่ผิดในทางที่ไม่ดีเมื่อในถูกในทางที่ไม่ดีไม่ถูกไม่ควรเนี่ยปัญหาต่างๆก็ต้องตามมาเรื่องราวต่างๆก็ต้องมาเขาก็ชักชวนไปในทางที่ ไม่ผิดที่ผิดที่ไม่ถูกไม่ควร ก็คือหนึ่งนะสองแล้วก็ย่อมเกิดความหายนะ เรื่องการงานล้มเหลวหน้าที่ ต่างๆนี่แหละเกิดความหายนะเข้ามาในชีวิตของเราสามนี่ ย่อมถูกมองในแง่ร้าย มอง ถูกคนดูถูกเหยียดหยามมองไม่ได้รับความไว้วางใจจากบุคคลอื่น ทำอะไรนี่ความเชื่อมั่นความเชื่อถือนี่ก็จะไม่ค่อยมีนั่นแหละสี่นี่ ย่อมอึดอัดใจ เพราะคนพาลนี่แม้เราพูดดีนี่ก็ย่อมโกรธอยู่แล้วนะ ห้านี่ เมื่อ มีความสามัคคีเนี่ย คนพาลเนี่ยโทษนี่ก็ชอบ เยาะยง ยุยง ให้เขาแตกสามัคคี ไม่อยู่ในกรอบระเบียบวินัยแล้วก็หกภัยต่างๆย่อมไหลเข้ามาหาตัว แล้วก็เจ็ดนี่ เมื่อตายไปแล้วนี่ย่อมมีโทษไปเกิดในอบายภูมิตกนรก ตกนรก ในโทษของเขาที่ทำไว้นะนี่แหละท่านพระพุทธองค์ถึงบอกว่าการคบคนพาลเนี่ยท่านถึงไม่ให้คบให้อยู่ไกลจากคนพาล คนพาลนี่จะนำเรื่องราวต่างๆมาให้เราเนี่ย ไม่สมควรที่จะคบค้าสมาคมเป็นญาติสนิทมิตรสหายลักษณะคนพาลเนี่ยท่านก็ต้องบอกว่าบุคคลใดที่คบคนพาลแล้วความเป็นสิริมงคลเนี่ย ความเป็นมงคลก็จะหายไปก็เหลือแต่อัปมงคลท่านถึงบอกว่ายกคนพาล มาเป็นประการที่หนึ่งให้กับ เราเข้าใจนั่นเองอ่านี่แหละครับเรื่องคนพาลย่อๆเป็นมงคลชีวิตบุคคลใดที่รู้นิอุปนิสัยคนพาลให้ห่างไกลเลยอย่าไปคบค้าสมาคมก็จะนำแต่เรื่องเดือดร้อนมาให้กับ ตัวเราเพราะฉะนั้นมงคลคนที่ อยากจะมีมงคลให้ไปคบบัณฑิตบัณฑิตนี้จะเป็นมงคลที่สอง เดี๋ยวเราจะคุยกัน ในลำดับต่อไป สำหรับวันนี้ก็คิดว่าธรรมะเล็กๆน้อยๆนี่คงจะเพียงพอให้เราไปคิด ทบทวนดู ว่าอะไรสิ่งที่เป็นมงคล คนพาลนี่อย่าไปคบไปให้ไกลเลยอ่าก็คงจะสมควรแก่เวลา อ่าลำดับต่อไปก็เราค่อยๆขยับขยายคลายสมาธิ แผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายเพื่อนมนุษย์ร่วมเพื่อนมนุษย์เริ่มเกิดแก่เจ็บตาย พร้อมๆกันโดยความรักความปรารถนาดี พร้อมๆกัน
สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอาเวลาโหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพยาปัชชาโหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิคาโหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิดท่านทั้งหลายที่ท่านได้ทุกข์ขอให้ท่านมีความสุขท่านทั้งหลายที่ท่านได้สุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เกิดเป็นชาราภุชาที่เกิดเป็นอันธชาที่เกิดเป็นสังเสทชาที่เกิดเป็นโอปปาติกาจงมารับเอากุศลผลบุญให้ท่วนทั่วทุกตัวสัตว์เถิดข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาลถึงมารดาบิดาครูอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกันทั้งคนเคยร่วมทำงานการทั้งหลายมีส่วนได้ในกุศลผลของฉันข้าเจ้ากรรมนายเวรและเทวันขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิด
เปิดไปหน้าเก้าสิบสอง เอาแต่บัดนี้อันธรรมยังโอทิสนาทิตานคาทายโยปนามาเส
อิมินาปุญญกัมเมนะอุปัชฌายาคุณตาราจาริโยปะการาจมาตาปิตาจายาตากาปิยามะมังสุริโยจันทิมาราชาคุณวันตานาราปิจาคัมมมาราชาอินทาจตุโลปะการาชเทวตายโมอินทามานุสาจมัญชกาเวริกาปิจาสัพเพสัตตาสุขีโหตุปุญญานิปะกาตานิเมสุขังจติวิทังเหตุขิปังปะเพทะโวมะตังอิมินาปุญญกัมเม นะอิมินาอุทิเสนาจาคิปะหังสุรเพเกวตันหุปาทานังเชทานังเยสันทาเนนินาธัมมายาวานิพานาโตมามังนัสสตุสัพพทาเยวายาชาชาโตภเวภเว อุชุติตังสติปัญญาสันเลโควิยังหินามาลาลพันตุโนกาสังกาตุจาวิเยสุเม พุทธาธิปาวาโรนาโทธัมโมนาโทวารุตตโมนาโทปัจเจกพุทโธสัสสังโฆนาโทตโรมะมังเตโสตมานุภาเวนะมาโลกาสังลพันตุมา
กุศลบุญใด
กุศลบุญใด
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้กระทำบำเพ็ญมาแล้วณโอกาสนี้
ได้กระทำบำเพ็ญมาแล้วณโอกาสนี้
ขอกุศลผลบุญนั้น
ขอกุศลผลบุญนั้น
จงเป็นพลวะ
จงเป็นพลวะ
เป็นปัจจัย
เป็นปัจจัย
เป็นอุปนิสัย
เป็นอุปนิสัย
ตามส่ง
ตามส่ง
ให้ข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
เกิดสติปัญญาญาณ
เกิดสติปัญญาญาณ
รู้แจ้งแทงตลอด
รู้แจ้งแทงตลอด
ในคำสั่งสอน
ในคำสั่งสอน
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ทั้งชาตินี้และชาติหน้า
ทั้งชาตินี้และชาติหน้า
ตลอดชาติอย่างยิ่ง
ตลอดชาติอย่างยิ่ง
จนถึงความพ้นทุกข์
จนถึงความพ้นทุกข์
จนถึงบรมสุข
จนถึงบรมสุข
กล่าวคือ
กล่าวคือ
มรรคผลนิพพาน
มรรคผลนิพพาน
ในปัจจุบันชาตินี้
ในปัจจุบันในชาตินี้
และอนาคตกา
และอนาคตกาล
ล อันใกล้นี้เถิด
อันใกล้นี้เถิด
นิพพานะปัจจโยโหตุ
นิพพานะปัจจโยโหตุ
สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิอาคงจะสมควรแก่เวลาในการทำวัดเย็นนะคุกเข่าพนมมือขึ้น